สวัสดีครับ วันนี้จะมาลองทำโจทย์อินทิเกรตง่ายๆกันนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้าวงการอินทิเกรตนะครับ โจทย์ข้อแรกครับเป็นอินทิเกรต x เทียบตัวแปร x นะครับหรือเรียกว่าอินทิเกรต x dx นะครับ การอินทิเกรตลักษณะโจทย์แบบนี้ มันตรงกับสูตรที่เป็น x ยกกำลัง n ครับ x ยกกำลัง n หมายความว่ายกกำลังใดๆ โดยมีข้อแม้นะครับ ห้ามยกกำลังลบหนึ่งเท่านั้นนะครับ ตอนนี้มันยกกำลังอะไรอยู่ครับ ปกติตัวแปร x โดดๆนี้จะมียกกำลังหนึ่งนะครับ ดังนั้น x ยกกำลัง n หมายความว่าอะไร บวกไปหนึ่งครับ เราจะได้ x ยกกำลังหนึ่งนะครับของตัวมันเองนะครับ บวกเพิ่มไปหนึ่งและนำหนึ่งบวกหนึ่งนี้นะครับ มาใส่เป็นส่วนนะครับ แค่นี้แหละครับ แล้วก็บวกค่าคงที่ c สรุปคำตอบก็คือ x ยกกำลังสองส่วนสองบวก c นี่ก็ตอบได้แล้วนะครับ หรือจะตอบแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้ายังไม่พอใจก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง x ยกกำลังสองบวก c นี่ก็คือคำตอบของการหานะครับตัวแปรนะครับ ยกกำลังใดๆ โดยมีข้อแม้นะครับว่าห้ามเป็น ห้ามเป็นลบหนึ่งนะครับ เพราะอะไรครับ ถ้าเป็นลบหนึ่งลองดูต่อนะครับ ถ้าลบหนึ่งอยู่ในนี้นะครับ มาตรงนี้ก็จะเป็นลบหนึ่งบวกหนึ่งเป็นศูนย์นะครับ แม้จะเป็นศูนย์ที่เศษยังไม่มีผลอะไรนะครับ แต่ข้างล่างครับ งานเข้าครับ จะเป็นลบหนึ่งบวกหนึ่งครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นศูนย์นะครับ ซึ่งเราจะมีวิธีในการทำของลักษณะโจทย์แบบนี้นะครับ ในสูตรอื่นนะครับ ต่อมาครับ ต่อมา ผมขอลบก่อน เขียนโจทย์ใหม่โจทย์ข้อต่อมาครับ โจทย์ข้อต่อมาเป็น อินทิเกรต สอง x dx นะครับ การเทียบตัวแปรนะครับสำหรับ อินทิเกรต นะครับ จะเป็นพจน์ dx นะครับ ตั้งประกบคู่กับสิ่งที่เราจะหานะครับ เส้นประที่ผมล้อมรอบไว้นี้เราเรียกว่า อินทิแกรนนะครับ พจน์อินทิแกรนก็คือพจน์ที่อยู่ระหว่างเครื่องหมายอินทิเกรตกับ การเทียบตัวแปร dx จะเป็นแบบนี้เสมอนะครับ โจทย์ข้อนี้ครับ แน่นอนครับ มันมีค่าคงที่ครับคือสอง นะครับ เหมือนกับหาอนุพันธ์ปกติเลยครับ ในกรณีถ้ามีสัมประสิทธิ์นะครับ สัมประสิทธิ์ก็คือค่าคงที่ที่อยู่หน้าตัวแปรนะครับ จะต้องออกมานอกเครื่องหมายอินทิเกรตครับ สอง ก็จะออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นอินทิเกรต x เทียบตัวแปร x แบบนี้ครับ ซึ่งก็เหมือนกับโจทย์ข้อเมื่อกี้เลยก็ฉะนั้น เราก็ทำวงเล็บไว้หน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้ไม่ให้เกิดการ ไปกระทบกระทั่งกันนะครับ เมื่อทำออกมาแล้วนะครับ จะได้แยกแยะออกนะครับ ฝึกไว้นะครับ แม้โจทย์ข้อนี้จะง่ายก็ฝึกไว้หน่อย มันก็จะได้อะไรครับ x ยกกำลังหนึ่งบวกหนึ่งส่วนหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ส่วนบวก สี่เอาไว้ข้างนอกครับ รอไว้ ดังนั้นเราจะได้ สอง นะครับ x กำลังสองส่วนสอง บวกสี่ตอบแบบนี้ไม่สวยเลยนะครับ ต้องตัดให้เรียบร้อยนะครับ เศษสองตัดกับส่วนสองนะครับ ฉะนั้นคำตอบก็คือ x ยกกำลังสองบวก สี่นะครับ เป็นไงครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือการใช้สูตรที่เรียกว่า ตัวแปรยกกำลัง n ใด ๆ นะครับ ตัวแปรสามารถยกกำลังติดลบก็ได้นะครับ อย่างเช่น โจทย์ข้อนี้ครับ จงหา การอินทิเกรตของ เศษหนึ่งส่วน x ยกกำลังสี่แล้วกัน เทียบตัวแปร x บางครั้งนะครับตำราบางเล่มจะเห็นว่า dx เป็นเศษใช่ไหมครับ ก็สามารถคูณหนึ่งได้นะครับ โจทย์อาจจะดูน่าสะพรึงกลัวขึ้นเป็นแบบนี้ครับ เหมือนกันทุกประการเลยทั้งซ้ายและขวานะครับ เราสามารถแยกออกมาไปทางซ้ายมือก็ได้ถ้าเรางงนะครับ ดูนะครับต่อมาเกิดอะไรขึ้น มันก็ต้อง พลิกขึ้นมาก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นมันจะไปไม่เป็น ส่วนเนี่ย x กำลังสี่ใช่ไหมครับ พลิกขึ้นมาเป็นเศษจะเป็นเศษ x ยกกำลังลบสี่แค่นี้เองนะครับ และก็ไปตามปกติครับ ดังนั้นก็จะได้ x ยกกำลังลบสี่บวกหนึ่ง ส่วนด้วย ลบสี่ บวกหนึ่งบวก สี่เสมอนะครับ บรรทัดมันล้นนะครับ ผมขอผมขอขยับมาทางซ้ายมือนะ มาทางนี้นะ เพราะฉะนั้นจะได้ x ยกกำลังลบสี่บวกหนึ่งเป็น ลบสามนะครับ ส่วนด้วยลบ สามบวกสี่เห็นไหมครับ ก็ยังตอบได้ไม่สวยนะครับ จัดรูปให้เรียบร้อย ขออนุญาตลบตรงนี้หน่อยนะครับ ขออนุญาตลบตรงนี้บรรทัดมันล้นนะครับ อ่า เป็นอะไรครับ ลบสามนะครับ ก็เป็น x กำลังลบสามก็จะเป็นหนึ่งส่วน x กำลังสามอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ ส่วนลบสามก็เป็นส่วนอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็จัดรูปคำตอบให้สวยๆนะครับ เป็นด้านขวามือนี้ครับ <laughs> ขออนุญาตลบอีกครั้งนะครับ บรรทัดมันล้นนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นการตอบที่สมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้ว ก็จะตอบเศษลบนะครับ เศษหนึ่งส่วนสาม x ยกกำลังสามบวกสี่นี่คือคำตอบของข้อนี้ครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ามันลดลงนะครับ จากหนึ่งส่วน x กำลังสี่นะครับ พอผ่านการอินทิเกรตไปแล้ว จะกลายเป็น x กำลังสามนะครับ พร้อมสัมประสิทธิ์นะครับ ที่นำมากระทำในการบวกไปอีกหนึ่งนะครับ มันทำให้การติดลบนั้นลดมากขึ้นนะครับ พอมากขึ้นก็คือเลขเลขเลขอันดับลบเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับ โอเคครับ มาดูข้อต่อมาครับ ข้อต่อมานะครับ ข้อต่อมาเราก็มาลองทำ square root บ้างนะครับ square root square root เป็นยังไง ลองตั้งโจทย์เล่นๆนะครับ integrate square root x นะครับ หลายคนเครียดกับโจทย์ลักษณะนี้มาก อย่างแรกเราต้องรู้ก่อนนะครับว่า square root x เคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมครับคำว่ารากที่สอง รากที่สองนะครับ หน้าตาของมันเป็นยกกำลังแบบนี้เองครับ square root x ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองครับ แค่นี้เองครับ ฉะนั้นไปตามปกติครับของการยกกำลังก็คือ x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองบวกไปอีกหนึ่งส่วนเศษหนึ่งส่วนสองบวกไปอีกหนึ่งบวกสี่เพราะฉะนั้นเศษหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งได้อะไรครับอ่าเราแอบทดกันนิดนึงนะครับ ก็จะได้หนึ่งส่วนสองนะครับ เอาสองคูณหนึ่งไปก็ได้เป็นสองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเศษสามส่วนสองเราก็กลายเป็น x ยกกำลังเศษสามส่วนสองส่วนด้วยเศษสามส่วนสองแบบนี้บวกสี่เห็นไหมครับอ่าผมขอลบด้านขวาอีกแล้วนะครับ พื้นที่มันจะได้ไม่ล้นนะครับ อยากให้มันเต็มจอใหญ่ๆไว้นะครับ ไม่มีอะไรอ่าต่อมาครับ ก็จะเป็น x ยกกำลังสามส่วนสองเนี่ย มันก็คือเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ คูณกับสามป่ะ ครับถูกต้องปะในขณะที่สามส่วนสองนะครับ เราก็ ใช้คุณสมบัติของเศษส่วนนะครับ พลิกกลับได้เป็นอย่างนี้ แอบสังเกตนิดนึงนะครับยกกำลังหนึ่งส่วนสองคูณสามเนี่ยมันคือยกกำลังซ้อนกันนะครับ นะครับ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสองนะครับก็คือหนึ่งส่วนสองและก็ยกกำลัง สามไปอย่างนี้นะครับดังนั้น หมายความว่าอะไรครับหมายความว่า มีรากที่ x ปนอยู่ก็ได้หรือว่าจะเป็น x กำลังสามแล้วก็คุมหนึ่งส่วนสองแบบนี้ก็ได้ นะครับ ดังนั้นมันคือ รากที่สองใช่ไหมครับของ x ยกกำลังสามนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับโอ้เริ่มตาลายนะ <laughs> ครับตรงนี้ก็จัดการแปลงคำตอบนิดนึงนะครับเป็น เศษ สองส่วนสามนะครับ square root x ยกกำลังสามครับก็เป็นคำตอบของ การหา อินทิเกรตของ square root x นะครับ เป็นไงกันบ้างครับก็พอจะเข้าใจ การทำโจทย์กันบ้างขึ้นแล้วนะ นะครับยังไงก็ ติดตามการแก้ปัญหาโจทย์ที่ซับซ้อนขึ้นต่อๆไปครับอันนี้ก็แค่สูตรแรกนะครับสูตรที่ชื่อว่า x ยกกำลัง n นะครับ ขอบคุณมากครับผม